สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละสองรอบนะรอบเช้าก็เก้าโมงครึ่งอันนี้คือรอบเช้านะครับรอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งนะครับมาช้าหน่อยวันนี้นะครับเอามาชมเลขกันเลยดีกว่านะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยเมื่อวานนี้หยุดหยุดนะครับหยุดนะอืมแต่ไม่รู้ว่าหยุดก็เลยทำคลิปลงเฉยเลยประมาณนี้นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอามาชมเลขกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับเดี๋ยวเอาคนหลบไปก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเลขนะครับ อ่าคนเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหนึ่งกับสองนะครับรอบเช้านี้นะครับหนึ่งกับสองเก้าโมงครึ่งนะหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะครับ ส่วนทั้งหมดก็หกเจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งสองนะครับชุดวินนะอ่าวินใครใครวินไม่เป็นวินก็คือจับคู่กันทั้งหมดนี่แหละหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองห้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าแปดเก้าแปดห้าเก้าห้าอ่าประมาณนี้นะครับแล้วหาเด่นมาเลือกเอานะครับมันจะได้เหลือน้อยชุดนะครับ คือมันจะมาคู่หนึ่งแต่ไม่รู้มาบนหรือมาล่างในนี้หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าห้านะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะจดเอาไปเลยครับแบบเลื่อนเลื่อนนะวันนี้มาช้าละมามาเร่งตรงเอาตรงนี้เองนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูไม่ทันค่อยดูใหม่นะครับโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้เช้านี้เฮงๆครับ